สวัสดีครับพบกับผมกันเห็นรถสวยนะฮะคลิปนี้ผมมีรถกระบะ4ประตูขับเคลื่อน4ล้อเข้าใหม่นะครับยี่ห้อ Ford นะฮะใครหาอยู่ไม่ควรพลาดเลยครับไปดูครับไป ครับผมและนี่คือนะฮะ Ford Ranger นะครับนะปี 2015 นะฮะจดทะเบียนปี 2016 นั่นเองนะครับตัวนี้ได้เป็นตัว Wildtrak ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าครับว่าเขาให้อะไรมาบ้างครับผมด้านหน้าของเขาครับไฟหน้ามาพร้อมไฟเลี้ยวไฟหน้าเฮโลเจนนะครับแล้วก็ไฟตัดหมอกมาครบเลยตัวนี้นะครับนะ กระจังหน้านะครับสีเทาตัดเทานะฮะก็ถือว่า มันจะเป็นคนละเทานะครับแต่ว่าดูแล้วสวยและลงตัวมากนะครับนะ มาดูด้านข้างกันครับแล้วก็สีคันนี้นะครับนะสภาพสวยกริบมากเลยนะครับมาดู ล้อในตัวล้อของเขานะครับได้เป็นล้อแม็กอัลลอยเดิมๆนะฮะสีบอลเทาอย่างนี้เลยนะครับเป็นล้อแม็กขอบ18นะฮะยางมิชลินปี 2022 นะฮะยางเนี่ยดอกยางหนาๆเลยใช้งานได้ยาวๆเลยนะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกนะก็คือตัวนี้จะเป็นตัวขับ เป็นตัวเครื่องยนต์ 3.2 ครับเกียร์ออโต้ 6 สปีดตัวนี้นะครับแล้วก็ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวของเขานะครับที่หูช้างที่ตรงกระจกด้านข้างตรงนี้นะครับ บันไดข้างของเขานะครับเป็นบันไดข้างของแฮมเมอร์นะครับที่ แข็งแรงมากตัวนี้นะครับแล้วก็ดีไซน์มาค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยนะครับมาดูด้านในกันครับ มาดูด้านในกันนะครับด้านในของเขานะฮะได้เป็นเบาะหนังนะฮะเบาะหนังแล้วก็เป็นสี two-tone นะฮะส้มตัดดำนะครับสภาพสวยมากนะครับตัวนี้อย่างที่บอกนะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับก็เบาะหนังของเขาก็จะมาแบบนี้เลยนะครับ มาดูด้านหลังครับด้านหลังของเขานะครับเหมือนเบาะจะเหมือนด้านหน้าเลยนะครับนะเป็นเบาะ two-tone ดำส้มนะครับเดินด้ายสีส้มนะฮะแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยผมจะบอกเลยว่ารถปี 2015 จดทะเบียนปี 16 คันนี้ เจ้าของเดิมใช้งานมาไม่โทรมเลยนะครับก็ถือว่า เป็นรถเกรด A อีกคันหนึ่งเลยนะที่ใครหาอยู่ห้ามพลาดนะครับอยากให้ได้ไปใช้กันนะครับไม่อยากให้พลาดเลยคันนี้เนาะมาเรามาดูด้านหลังครับดูด้านหลังครับด้านหลังของเขาครับมาพร้อมกับ roll bar เหล็กนะฮะตัวนี้เป็นของ Outlander เลยนะครับสภาพ กริบมากแล้วก็ยี่ห้อนี้นะครับบอกเลยว่าแข็งแรงมากนะครับเหล็กค่อนข้างที่จะหนาแล้วก็แข็งนะครับ มาดูกันชนด้านหลังครับกันชนด้านหลังของเขานะครับเป็นของ Hamer นะฮะนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์หลังนะครับ4ตัว4จุดเลยนะครับมาพร้อมกับไฟด้านหลังนะครับนะมาพร้อมกับตัวไฟกล้องมองหลังนะครับนะกล้องถอยหลังมาให้พร้อมเลยนะฮะ สภาพถือว่าเป็นรถปี 16 ที่ สภาพสวยมาก นะครับเป็นตัว Wildtrak ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันครับด้านข้างของเขานะอย่างที่บอกนะครับสีนะครับไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะครับกริบมากคันนี้นะครับบอกเลยกริบมากเลยนะครับห้องผู้โดยสารไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานะครับเปิดออกมาแล้วสภาพกริบมากเบาะเย็นแน่นนะครับสภาพสวยนะครับ ดูด้านหน้าฝั่งคนขับนะครับ ด้านหน้าฝั่งคนขับนะฮะอย่างที่บอกนะครับว่าตัวนี้เป็นตัว Wildtrak นะฮะจะได้เป็นตัวเบาะหน้าปรับไฟฟ้านะครับนะตัวนี้นะครับ แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะฮะเกียร์ออโต้นะครับ มีมาพร้อมกับตัวปรับโหมดนะฮะขับ 2 ขับ 4 นะครับ 2 high 4 high แล้วก็ 4 low ตัวนี้เองนะครับนะ ใช้งานง่ายตัวนี้ครับแค่บิดแค่นั้นเองนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูในตัวของด้านหน้าห้องเครื่องครับว่าเป็นยังไงกันบ้างครับไป ครับนี่นะ ด้านหน้าห้องเครื่องของเขาครับบอกได้เลยว่าใสปิ๊งมากเลยนะครับฝากระโปรงเดิมๆโรงงานนะครับแผ่นฉนวนกันความร้อนยังดูสภาพสมบูรณ์ใหม่ๆอยู่เลยนะตัวนี้นะครับเรามาดูหัวน็อตกันครับหัวน็อตตะเข็บด้านข้างนี่นะฮะไม่มีรอยขันไม่มีรอยแกะนะครับนี่นะ สภาพสวยมากนะครับ มาพร้อมกับกล่อง ABS อยู่ฝั่งซ้ายด้านนี้เลยนะครับนะ คานหน้านะครับไม่ว่าจะเป็นคานซ้ายคานขวาครับสภาพสวยๆเดิมๆนะครับรับประกันโครงสร้างให้นะครับตัวนี้นะสวยๆเดิมๆแน่นอนนะครับคันนี้นะห้องเครื่องใสกิ๊บมากเลยนะครับ แล้วก็ออกตัวดีมากคันนี้นะครับนะกำลังเครื่องก็ดีมากเพราะว่าได้เป็นตัวเครื่องยนต์ 3.2 เลยตัวนี้นะครับนะโอเคนะฮะสำหรับท่านใดที่สนใจนะฮะ คันนี้นะครับนะ Ford Ranger ปี 2016 3.2 ขับ 4 คันนี้นะครับสามารถติดต่อผมกันเห็นรถสวยมาได้เลยที่ช่องทางด้านล่างนี้นะครับบอกได้เลยว่าคันนี้น่าใช้นะครับแล้วใครหาอยู่นะครับได้ตัวขับเคลื่อน4ล้อด้วย คุ้มมากเลยนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 เท่านั้นเองนะครับออกรถกับผมนะครับ เพียง 999 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วพบกันครับสวัสดีครับ